มาแยกแม่พันธุ์ปลาทับทิมครับ วันนี้ทับทิมออกลูกเยอะแล้วนะครับ แล้วก็จะหว่านออกนะครับ ให้เหลือแต่ลูกนะครับ เหมือนที่เคยแจ้งเคยบอกไปนะครับว่าถ้าปลาออกลูกแล้วเราสามารถจับนะครับ สามารถนะครับ สร้างรายได้ต่อได้นะครับ ก็คือว่าวันนี้จะออกลูกเองได้ตามธรรมชาตินะครับ เราก็เอาแม่ออกนะครับ แล้วก็ให้เหลือแต่ลูกนะครับ ที่ลูกก็จะใหญ่นะครับ ลูกก็จะใหญ่แล้วก็ทีนี้ก็จับลูกนะครับ สร้างรายได้ต่อได้นะครับ แต่เราต้องมีการเปลี่ยนนะครับพ่อแม่พันธุ์ทุก 1-2 ปี ไม่งั้นลูกจะไม่ค่อยโตนะครับ จะไม่ค่อยแข็งแรงนะครับ จะโตช้านะครับ นี่วันนี้เราหว่านเลยนะครับ จะได้เร็วนะครับ ก็จะเป็นแหรูใหญ่นะครับ ลูกก็จะออกนะครับ ตัวนอกจากตัวใหญ่ๆมากที่ติดก็คือตัวแม่พันธุ์แล้วก็ตัวใหญ่ ส่วนตัวเล็กก็จะออกไปหมดนะครับ เราก็จะไปใหญ่ลงอีกบ่อหนึ่งนะครับ นี่เลยปลาทับทิม
ไปเรื่อยๆ มาทีเดียว
ยังอยู่เยอะตรงนู้นครับ อยู่ในหลุมนะครับ วันนี้เราอยู่กันที่บ่อนาชายนะครับ นี่ครับ เห็นรูปปั้นพระใหญ่ไหมครับนู่นครับ สวยมากครับนู่นรูปปั้นพระใหญ่นะครับ อยู่ในหมู่บ้านละเอนะครับตำบลเฉนียงอำเภอเมืองจังหวัดสุรินทร์นะครับ บอยพันปลานะครับ อยู่ในหมู่บ้านนะครับผม ไม่ได้อยู่ข้างทางนะครับ ผมบอยพันปลามีที่เดียวแต่วันนี้เรามาบ่อนาชายนะครับนู่นครับก็ไปเอาออกอยู่บ่อนู่นนะครับ ดูครับนี่ครับข้อดีของการมีบ่อเลี้ยงปลาก็แบบนี้แหละครับ ก่อนจะจับปลาก็จับกุ้งจับหอยขายได้นะครับ สร้างรายได้นะครับหรือว่าเราจะปลูกผักบุ้งนะครับ เห็นหอยไหมครับ นี่ครับมีแต่หอยจุ๊บหรือว่าหอยขมครับเต็มไปหมดเลยครับนี่ไม่ใช่เชอรี่นะฮะนี่ครับหอยจุ๊บหรือว่าหอยขมนะครับแล้วเราก็ปล่อยทิ้งไว้ให้โตสักหน่อยแล้วเราก็จะทำการคัดแยกนะครับ ต้องคัดแยกไซส์ให้เสมอนะครับสำหรับลูกปลานะครับ เห็นลูกปลาก็เยอะครับเห็นไหมครับนี่ลูกปลาวิ่งเต็มเลยตัวใหญ่ก็อยู่นู่นครับตัวใหญ่ๆนี่ครับปลาจะใหญ่ไม่ใหญ่ก็ขึ้นอยู่กับคุณภาพแล้วครับ แล้วก็พ่อแม่พันธุ์โครงสร้างของปลานะครับ ปลาก็จะมีถ้าตัวใหญ่มากไปก็ลูกน้อยนะครับเพราะปลาเริ่มมีอายุมากแล้วก็จะไม่เหมือนวัยรุ่นหนุ่มๆนะครับวัยรุ่นหนุ่มๆก็จะมีลูกเยอะนะครับ มีลูกเยอะนะครับ ตัวนี้ก็จะมีทั้งเล็กทั้งใหญ่นะโครงสร้างใหญ่ๆนะครับปลาโครงสร้างใหญ่ๆแต่จะไม่ค่อยมีน้ำหนักนะครับ เพราะว่าถ้าปลาน้ำหนักเยอะนะครับ ไขมันเยอะจะลูกน้อยนะครับ ผมเพราะฉะนั้นเราก็เลยไม่ให้ปลาอ้วนเท่าไหร่นะครับ ถ้าปลาอ้วนก็จะไม่ค่อยมีไข่นะครับ ไม่ค่อยมีลูกครับ นี่ครับผมบ้านละออก็เป็นหมู่บ้านที่เพาะพันธุ์ปลาที่ใหญ่ที่สุดในจังหวัดสุรินทร์นะครับสำหรับหมู่บ้านละออนะครับ นี่ครับ นี่ครับจะสูงแบบนี้ครับปลานิลปลาทับทิมอยู่แบบนี้ นะครับหลงอยู่หอยเยอะมาก หอยเยอะจนขี้เกียจเก็บขายนะครับผมบางพื้นที่นี่เขาเก็บสร้างรายได้ไปเยอะแยะแล้ว <laughs> แต่เจ้าของบ่อขี้เกียจเก็บขายครับ เก็บแทบจะทุกบ่อนะครับ สีสวย สีสดมาก ก็จะเหมือนปลานิลนะครับแต่กูเดินเหมือนปลานิล